ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการเปลี่ยนตัวกระจกอของรุ่น สามสิบแปด F ด้านหน้านะครับ จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก็ให้เราขันน็อตสกรูตรงตรงจุดนี้นะครับ อ่าขันน็อตสกรูตรงจุดนี้ออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็งัดตัวอันนี้ออกมาได้เลยนะครับ อ่างัดสองจุดก็เขาก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้ กับจุดนี้ครับ อ่า โอเคครับ แล้วก็ดึงตัวเนี้ย ตัวชิ้นนี้ครับ ออกมาได้เลย แล้วก็เปลี่ยนเอากระจกอันเดิมนะครับออก แล้วก็นำตัวใหม่นะครับ ใส่ วิธีใส่นะครับก็คือ ใส่ตรงเขาจะมีรูนะครับ รูตรงจุดนี้ครับ เขาจะมีสามรูอยู่ด้านล่าง แล้วก็สองรูอยู่ด้านบนนะครับ ก็ให้เอาตัวสามรูเนี่ยใส่ลงไปด้านล่างนะครับ จะได้เข้าที่ของเขานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เป็นตัวอะไรชิ้นนี้ครับ อ่าแล้วก็ กด ประกอบเข้าเลยนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ขันน็อตสกรูตัวเดิมนะครับ ยึดกลับ เข้าตรงที่เดิมครับ นี่ครับ ก็ เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนตัวกระจก ของรุ่น สามสิบแปด F นะครับ